สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีฉลู ในช่วงเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ แล้วก็ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนที่คุณเกี่ยวข้อง อยู่ด้วยในช่วงเวลานี้ อันนี้คุณก็จะได้รู้คำตอบว่า คุณจะรับมือกับปัญหา ที่มีอยู่ตอนนี้ได้ยังไง หรือว่าคุณจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีอันนี้เอาไว้ได้ไหมนะ เพราะว่า พลังงานของไพ่ The Hangman เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ ใครบางคน ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าต้องทนนะ ทนกับความรู้สึกที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ทนกับความรู้สึกที่ใครบางคนไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักอิ่มในเรื่อง ความรัก หรือว่าการที่คุณมีคู่ครองอยู่แล้ว บางทีคุณก็ยัง เจ้าชู้ หรือว่าแอบไปมีใครนอกบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะคือสิ่งที่ผู้จัด มองเห็นได้จากหน้าไพ่ ฉะนั้นผู้จัดก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะ คุณที่เป็นฝ่ายทำกับอีกฝ่ายนึง หรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำนะ คุณก็ ฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วก็นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพูดก่อนที่ผู้จัดจะพูดไปถึงในเรื่องของไอ้ความรู้สึกเกี่ยวกับคนรอบข้างของคุณนะที่ตอนนี้ที่คุณมีต่อกัน ผู้จัดพูดถึงเรื่องนี้ก่อน พูดถึงเรื่องผลงานอะไรบางอย่าง การที่คุณลงทุนลงแรงทำอะไรไปแล้วนะ และในช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่าบางทีคุณอาจจะมองไม่เห็นผลตอบแทน หรือว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา กว่าที่คุณจะได้ รับการตอบรับ หรืออาจจะได้ ผลประโยชน์อะไรบางอย่างกลับคืนมาเนี่ยนะ มันจะต้องใช้เวลาใช้ความรัก ความอดทน ความหมั่นเพียรเลยนะ โดยเฉพาะการทำอะไรที่ มันเป็นประโยชน์กับส่วนรวม เช่นการทำสื่อออนไลน์ การ สอน การให้สติความรู้คน เพื่อให้ยกระดับจิตวิญญาณ หรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ที่ มันส่งผลประโยชน์ให้กับชุมชนนะ อันเนี้ย บางที มันอาจจะต้องใช้เวลา นะกว่าจะได้รับการยอมรับ แล้วก็ เอาจริงๆแล้วสิ่งนี้เบื้องบนท่านสื่อสารกับคุณนะท่านอยากให้คุณเนี่ยประคับประคองทำสิ่งนี้ต่อไป ด้วยใจรักนั่นก็คือ พลังงานของไพ่ สองถ้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ผลตอบแทนอะไรแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ย คุณก็จะได้รับกลับมาเพราะว่าไพ่ The Outcome เนี่ยมันเป็นไพ่7เหรียญ จากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วนะมันจะต้องใช้เวลามากๆนั่นก็คือ พลังงานของไพ่9เหรียญกว่าที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คุณจะต้องอดทนทำต่อไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเรียน เรื่องการซุ่มทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะ มันอาจจะต้องใช้เวลาแหละมันสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นอะคุณจะต้องประคับประคองแล้วคุณเหนื่อยบางที คุณยืนท้ออยู่ตรงนี้ว่าจะเอายังไงจะปล่อยไปดีไหม ก็เช่นเดียวกันกับ ถ้าเกิดว่าคุณทำผลงาน ทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วถ้าเกิดว่า มันรู้สึกว่ามันยังใช้สิ่งนี้มาเป็นอาชีพให้กับตัวเองไม่ได้ยังหารายได้ให้กับตัวเองไม่ได้ เบื้องบนบอกว่าให้คุณหางานเสริมไปทำบางสิ่งบางอย่างก็ได้ควบคู่กันไป นะขอให้ทนอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะมันมีสิ่งที่คุณคาดหวัง นะมีความสำเร็จที่รออยู่อ่ะเอางี้ละกันนะสิ่งที่คุณลงมือทำไปแล้ว แล้วทีนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะพลังงานของไพ่ The Hangman เนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคน ที่บางที เขาทนอยู่ในความสัมพันธ์ ที่บางครั้งเนี่ยถูกคนรักคู่ครองด้อยค่าหรือไม่เช่นนั้น อาจจะถูกการกระทำที่เป็นการควบคุม หรือว่าไม่ให้เกียรติกันเป็นการกระทำที่ค่อนข้างใจร้ายนะอันเนี้ยผู้จัดก็มองเห็นได้จาก ไพ่ที่เป็นพลังงานของไพ่ The Strength แล้วก็ไพ่ Queen ถือดาบ ไพ่ Queen ถือดาบเนี่ยก็เป็นพฤติกรรมของใครบางคนที่ปฏิบัติกับคนใกล้ตัว คนรักคู่ครอง ค่อนข้างที่จะ ควบคุมใช้อำนาจไม่ว่าจะเป็นโทนเสียงไม่ว่าจะเป็นการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่แสดงออกมาเนี่ย ดูแล้วเหมือนค่อนข้างที่จะเหยียดค่อนข้างที่จะดูถูก นะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติกับ ลูกจ้างคนในปกครอง ก็บอกให้เราได้รู้ว่าบางทีอ่ะ ใครบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ทนนะหรือว่า เขาคิดอยู่เนี่ย ว่า เขาอยากที่จะจบหรือว่าหาทางออกหาทางไปจากตรงนี้มันเหมือนเป็นการกดดันกันนะ ซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของคุณนะแต่คุณต้องเข้าใจว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นทุกวันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าน่าเบื่อ เหมือนกับการทำงานน่ะ พอ ผู้จัดเห็นพลังงานของไพ่10ถ้วยนะมาขึ้นคู่กับไพ่10ไม้เท้าแล้วเขาขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวก็หมายความว่า ใครบางคนที่อยู่ในที่ทำงานแห่งนี้หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะเพราะว่าไพ่10ถ้วย เป็นตัวแทนของที่ทำงานของคุณนะหรืออาจจะเป็น ตัวแทนของ ครอบครัวคนในบ้านก็ได้สิ่งที่คุณปฏิบัติต่อกันนะอันนี้ผู้จัดก็พูดไปเลยทีเดียว พอไพ่10ไม้เท้าเขาขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวก็หมายความว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องพยายามอดทนยอมรับทำใจกับอีกฝ่ายหนึ่งนะยอมรับสภาพตัวเองว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีทางออกไม่มีทางเลือกไม่มีสิทธิ์เรียกร้องต่อว่าต่อขานออกความคิดเห็นอะไรใดๆ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ในที่ทำงานแห่งนี้บอกได้เลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยด้อยค่ากัน มองไม่เห็นคุณค่าไม่มองไม่เห็นผลประโยชน์ซึ่งกันและกันที่คุณอยู่ตรงนี้ต่อกันน่ะ ร่วมหมายถึงอยู่ตรงนี้ร่วมกันน่ะ แล้วสิ่งที่ผู้จัดพูดมาเนี่ย บางครั้งไอ้ความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยนะที่ใครบางคนแบบ กำลัง ประเมินความสัมพันธ์อยู่ ว่าจะเอายังไงดีนะจะจบหรือว่าจะ ทนอยู่แบบว่า อย่างคนสิ้นหวังอะนะ เพราะอะไรพลังงานของไพ่7เหรียญกับไพ่9เหรียญเนี่ย ถึงแม้ว่าใครบางคน พยายามที่จะคิดหน้าคิดหลังนะว่าเสียดายนะไอ้ความสัมพันธ์ที่เราก็อยู่กันตรงนี้มานาน เพราะเป็นตัวแทนของไพ่9เหรียญ มันก็เลยทำให้ใครบางคนเนี่ย ย้ำคิดย้ำทำ พยายามที่จะประคองให้ไปต่อให้ได้ แต่ในเวลาเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งก็ดันมองกับเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนเป็นของตาย เหมือน คนคนนี้ไม่มีทางออกไม่มีทางไปละสิยังไงฉัน ถือไพ่เหนือกว่าเขานะเขาก็คงต้องยอมฉัน แล้วเขาจะต้องทำใจยอมรับพฤติกรรมความคิดและก็การกระทำของฉันแบบนี้ให้ได้เขาคงจะเคยชินนี่ มันเป็น ความคิดของใครบางคนที่คิดแบบนี้อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ แล้ว พลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นความหมายที่ดี แล้วพลังงานของไพ่สองถ้วยเช่นกัน อันนี้ก็เป็นความหมายของไพ่ที่ดีถ้าเขา ขึ้นมา ในลักษณะของ พลังงานของไพ่ เป็น ในด้านบวกนะ เป็นพลังงานในด้านบวกเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีเลยสองใบนี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาท่ามกลางของไพ่ที่มีปัญหาเช่นไพ่10ไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวนะไพ่ควีนถือดาบที่ใช้อำนาจหน้าที่ กดขี่ข่มเหงอีกฝ่ายหนึ่งนะใช้ความ ใจร้ายใช้ความหยาบคายใช้คำพูดที่แบบว่าทำร้ายจิตใจกันหรืออะไรแบบนี้นะ บวกกับพลังงานของไพ่8ดาบฉะนั้น ไพ่1ถ้วยไพ่2ถ้วยผู้จัดจะต้องทายไปแล้วว่า ใครบางคนที่อยู่ตรงนี้กับคุณใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ ตอนนี้เขาเริ่ม ทำใจได้แล้วนะเขาเริ่ม เปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนความคาดหวังของเขาแล้วนะ ว่า ความรักความดีความอดทนที่เขาพยายามทำอยู่ตรงเนี้ย มันเสียเวลาเปล่า นะ แล้วก็มันไม่เป็นที่จดจำของใครนะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมองเขาเหมือนเขาเป็นคนที่อ่อนแอนะ แล้วเหมือนกับว่ายิ่งไปเพิ่มอำนาจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอีกเนี่ยกลายเป็นว่า สถานการณ์มันเป็นไปในลักษณะนี้ แล้วฉะนั้นการที่เขาเคยรักเคยศรัทธา ในตัวกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยตอนนี้เขาก็เริ่มหมดลงแล้วนะอันนี้เป็นความหมายของไพ่เป็นพลังงานในด้านลบของไพ่หนึ่งถ้วยเลยที่ว่าสิ่งที่คุณเคยมีเคยได้ สิ่งที่คุณเคยรู้สึกดีๆต่อกันเนี่ยตอนนี้มันเริ่มหมดลงแล้วทีนี้พอ มันมีพลังงานของไพ่สองถ้วยอ้าวกลายเป็นว่าไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ที่ดีแต่ผู้จัดก็ต้องทายในด้านลบว่า ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังปฏิบัติต่อกันแบบนี้ มันก็เลยจะต้องมีสถานการณ์ที่ใครบางคนน่ะเหมือนจะต้องสร้างภาพ แล้วก็ทำเป็นว่า ทุกอย่างเนี่ยโอเค เขารับได้กับไอ้การกระทำของใครบางคนที่พยายามยัดเยียดให้กับเขาเพราะอะไร บางคนเนี่ยก็ไม่มีทางออกไม่มีทางไปจริงๆนะก็เลยเลือกที่จะซ่อนความรู้สึกของตัวเขาเอง เลือกที่จะสร้างภาพนั่นก็เป็นตัวแทนของไพ่สองถ้วยที่เป็นพลังงานในด้านลบนะผู้จัดอยากให้คุณเข้าใจความหมายของไพ่ไปด้วยแล้วก็ศึกษาไปด้วยกันจะได้ไม่คิดว่าผู้จัดเนี่ยมองเห็นไพ่ดีๆแต่ทำไมไม่ทายอะไรดีๆทำไมทายแต่ในด้านลบนะ เพราะว่าไพ่ที่อยู่โดยรอบเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีพลังงานของไพ่10ถ้วย ไพ่10ถ้วยก็เป็นตัวแทนที่ใครบางคนต้องนึกถึงความสุขของคนส่วนรวม ความมั่นคง เขาก็เลยต้องย้ำคิดย้ำทำกับการที่จะจบ หรือการที่จะออกจากตรงนี้ หรือว่าการที่จะปล่อยใครบางคนออกไปจากชีวิตเขา มันก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายไงนะ เพราะว่ามันมีสิ่งที่เขานึกถึงภาระผูกพัน หน้าที่สัญญาอะไรบางอย่าง คนคนนี้ก็เลยก้มหน้าก้มตา แบกไอ้ไม้ผุผุอันนี้ไปนะ ยอมรับภาระยอม หนักใจอยู่คนเดียวทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ ก้มหน้าก้มตาไม่พูดไม่เล่าให้ใครฟังไม่เรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรใดๆทั้งสิ้นนะนี่ก็คือ ความคิดของใครบางคนในอีกฝ่ายหนึ่งนะ แล้วก็พลังงานของไพ่ The Temperance ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนที่พยายามอดทนประคับประคองความสัมพันธ์ นะอันนี้เนี่ยก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละเพราะว่าผู้จัดมองเห็นพลังงานของไพ่ The Temperance แต่ในเหตุการณ์นี้ ถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่ต้องทนแล้วคุณเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ กับอีกฝ่ายหนึ่ง ไพ่ก็อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่า ถ้าคุณเลือกที่จะทนคุณก็ต้องทำใจแหละว่า คุณจะไม่ได้รับความเท่าเทียม นะในเหตุการณ์นี้ ในที่แห่งนี้หรือว่าในความสัมพันธ์นี้ นะเพราะถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์ได้ไปต่อ อันนี้ก็เป็นในลักษณะนี้เลยนะ เพราะว่า พลังงานของไพ่9เหรียญนะพอเข้ามาขึ้นคู่กับไพ่ The Hangman อันนี้ มันก็มีในอีกด้านหนึ่งที่ผู้จัดอยากจะเตือนคุณนะในเรื่อง ความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเอง การที่คุณไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่นะ ไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่ในรูปแบบไหน ในฐานะที่เป็นลูกจ้างเป็นเจ้านายนะแล้วก็เป็นคนรักคู่ครอง ที่ปฏิบัติต่อกันอย่างไม่เป็นธรรมมองข้ามตัวบทกฎหมายมองข้ามศีลธรรม ทีนี้ใครบางคนก็จะไม่ทนแล้ว นะในอีกด้านหนึ่ง ของความหมายของไพ่เพราะว่าอันนี้เรา ดูดวงโดยรวมฉะนั้นผู้จัดก็จะต้องพูดไปกว้างๆมันก็จะมีใครหลายคนที่คิดแตกต่างกันออกไป พอผู้จัดเห็นพลังงานของไพ่ควีนถือดาบในอีกด้านหนึ่งของความหมายเนี่ย ก็เป็นตัวแทนของ ทนายความผู้รักษากฎหมายหรืออาจจะเป็นในเรื่องของ การตัดสินใจความเด็ดขาด ที่ดูเหมือนว่า คุณเจอสถานการณ์บังคับถ้าเกิดว่าคุณทนกับใครมานานแล้ว เขามองไม่เห็นคุณค่าคุณ นะแล้วเขาไม่คิดที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไข ไม่เห็นใจกันฉะนั้น ในเหตุการณ์นี้ใครบางคนก็คิดแหละ คิดที่จะจบคิดที่อยากจะหลุดพ้นจากตรงนี้ เพราะว่าความคิดของเขามันเริ่มผุดขึ้นแล้วในหัวสมองว่า เขาควรจะดำเนินไอ้ความสัมพันธ์อันนี้ต่อไปไหมหรือว่าจะวางมือไว้แค่นี้ดีนะนั่นก็คือเป็นพลังงานของไพ่10ไม้เท้า แล้วก็ไพ่7เหรียญที่ใครบางคนกำลังประเมินความสัมพันธ์อันนี้อยู่ แล้วทีนี้ถ้ามามีพลังงานของไพ่8ดาบ ใครบางคนที่ทนอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้มานานนะทนสร้างภาพทน มองในด้านบวกก็แล้ว หลอกตัวเองหลอกใครๆก่อนแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันโอเคนะ แต่ทีนี้พอผู้จัดเห็นพลังงานของไพ่ The Hangman ที่เป็นไพ่กลับหัว หมายความว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยไอ้ความอดทนของคนเราเนี่ยมันก็มีที่สิ้นสุด แล้วพลังงานของไพ่ The Hangman ที่เป็นไพ่กลับหัวหมายความว่า เขาเริ่มรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาพยายามยื้อหรือพยายามผลักดันให้มันได้ไปต่อเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไร้ค่ามันเป็นสิ่งที่มันแก้ไขไม่ได้ แล้วมันมีแต่จะฉุดให้ตัวเองลงต่ำมันมีแต่จะปิดกั้นอนาคตของตัวเขาเอง แล้วมันยิ่งไปเพิ่มอำนาจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งยิ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ใจฉะนั้นในเหตุการณ์เนี้ย มันก็จะเป็นสถานการณ์บังคับให้ใครบางคนเนี่ย จะต้องเด็ดขาดจะต้องใจร้ายตัดใครบางคนออกไปจากชีวิตคุณแล้วนะ เขาอาจจะต้องทำในสิ่งที่เขาไม่อยากจะทำเช่นการตัดจบความสัมพันธ์กับใครบางคนนะก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะถ้าคุณเป็นคนรักคู่ครองที่เจ้าชู้ นะแล้วก็ไม่ซื่อสัตย์ ไม่รู้จักพอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่รู้ ที่จะทำหน้าที่ของคุณหรือว่าคุณอาจจะล้ำเส้นอะไรยังไงก็แล้วแต่ แล้วถ้าเกิดว่าใครบางคนทนคุณมานาน ในช่วงเวลานี้เขาเริ่มคิดแล้วถึงการที่จะ ใช้กฎหมาย มาเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจ นะอย่าประมาทในการใช้ชีวิตแล้วเช่นเดียวกันถ้าคุณเป็นเจ้าของเจ้านาย ที่ทำกับลูกน้องคนในปกครองยังไม่เป็นธรรม ตอนนี้ไพ่ ในเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความเรื่องทนายความความยุติธรรมความถูกต้องเนี่ย มันปรากฏขึ้นมา ฉะนั้นมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเขาจะต้องทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หน้าไพ่เตือนคุณ ไม่ใช่สิ่งที่ผู้จัดจะมา ตัดสินต่อว่าต่อขานคุณ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่า จะดีหรือร้ายอะไรยังไงนะ มันก็ จะส่งผลกระทบให้กับ ตัวคุณเอง นะ แล้วอย่าคิดว่าผู้จัดนะอคติกับคุณ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ให้คิดว่ามันเป็นความโชคดีของคุณที่คุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ คุณก็จะได้ปรับเปลี่ยนสถานการณ์จากร้ายให้มันกลายเป็นดี จากสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็ไม่เกิดขึ้นนะ เพราะอะไร เพราะผู้จัดเนี่ย ต้องเตือนสติคุณอย่าง ตรงๆนะ แล้วก็พูดให้คุณเนี่ยได้ตื่นรู้ ได้มีสติ แล้วก็คุณก็จะได้รักษาความสัมพันธ์ที่มีค่าเอาไว้ รักษาคนที่ดีๆเอาไว้ และไอ้เรื่องราวร้ายๆเนี่ยที่เขาคิดที่จะทำ กับคุณเนี่ย เขาก็จะได้ เปลี่ยนความตั้งใจ เพราะอะไร จากที่หน้าไพ่เนี่ยผู้จัดเห็นนะว่าเขาให้โอกาสคุณมานานแล้ว เขาอดทนกับคุณมานานแล้ว เขาก็อยากให้คุณเปลี่ยน แล้วเขาก็คาดหวังว่าความสัมพันธ์เนี่ยหรือสถานการณ์เนี่ยมันคงจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คุณอาจจะเห็นใจเห็นคุณค่าในตัวเขาอะไรแบบนี้ แต่ ในเหตุการณ์เนี้ย ถ้าดูภาพรวมแล้วนิสัยของใครบางคนเนี่ย บางทีดูเหมือนเขาอะยากที่จะเปลี่ยน คือเหมือนกับว่าถ้าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตา ฉะนั้นผู้จัดก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะ ช่วยให้คุณ มองเห็น เจตนาความคิดการกระทำของคุณที่ปฏิบัติกับคนรอบข้าง แล้วคุณก็จะได้เห็น ในอีกด้านหนึ่งของความรู้สึกของใครบางคนที่เขาทนกับคุณน่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาคิดยังไงนะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ